'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะ เราเจอกันเป็นคลิปแรกที่นี่นะคะสำหรับช่องอย่างเป็นทางการของด้อมเรานะคะ แล้วก็เป็นที่ที่เราเปิดกว้างสำหรับศิลปินในเอเชียของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นจีนนะคะ คือทุกประเทศในเอเชียของเราเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นดินแดนแห่งความรักค่ะ แต่ต้องขอฝากทุกๆคนในด้อมเราด้วยค่ะชาวกูซูทั้งหลายนะคะ เรามีบ้านเป็นที่ชัดเจนแน่นอนแล้วนะคะ ก็ฝากช่วยกันแชร์ลิงก์ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้เราก็อย่างที่ทราบกันค่ะหลายๆคนนั้นกลับไปด้อมไม่ได้นะคะ กลับด้อมไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราก็ไปรับเมนของเรามาอยู่ด้วยกันที่นี่เลยที่กูซูนะคะเพราะว่าอย่างเว่ยอิงอย่างหลานจ้านเองอย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยค่ะ ก็คือเมนของเรานะคะว่าจะเป็นเซียวจ้านจะเป็นหวังอี้ป๋อนะคะ ก็ยังเป็นติ่งฝั่งเกาหลีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องวัฒนธรรมของความบันเทิงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีการปิดกั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องกลับด้อมหรือไปที่ไหนค่ะ เราอยู่ที่นี่แล้วเราก็ไปรับเมนเรามาไปรับเพื่อนๆเรามาอยู่ในกูซูด้วยกันนะคะ และสำหรับคลิปแรกในดินแดนแห่งความรักวันนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของเซียวจ้านแน่นอนที่สุดนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทำเอาคนเคลิ้มกันไปทั้งโลกเลยนะคะสำหรับเสียงหวานๆของเขาที่สถานีเจ้อเจียงทีวีค่ะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นเวทีที่เซียวจ้านของเรานั้นมีความผูกพันค่ะสำหรับเจ้อเจียงทีวีนะคะ เมื่อคืนนี้เซียวจ้านได้ขึ้นแสดงในงานเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่เจ้อเจียงทีวีอย่างที่เราเห็นค่ะ และจะเห็นได้จากในคลิปนะคะว่าแฟนคลับของเซียวจ้านนั้นเยอะมากจริงๆนะคะ อย่างเมื่อคืนนี้ส่งเสียงเรียกแล้วก็มีป้ายไฟที่โชว์ชื่อเขานั้นขึ้นมาเรียกว่าเต็มฮอลกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเซียวจ้านค่ะ ย้อนหลังไปในช่วงของวันสุดท้ายในปี สองพันสิบห้า นะคะเซียวจ้านแล้วก็เด็กฝึกคนอื่นๆนี้ได้มีโอกาสแสดงบนเวทีงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าของเจ้อเจียงทีวีค่ะ ซึ่งนั่นก็มีผู้ชมมากกว่า สองหมื่น คนนะคะ และนอกเหนือจากนั้นค่ะในช่วงปี สองพันสิบหก นะคะเซียวจ้านก็ได้แสดงครั้งแรกของเขานะคะ บนเวทีสถานีเจ้อเจียงแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และเขายังได้โซโล่เพลง Freeze ค่ะและนอกเหนือจากนั้นก็ยังได้ร่วมร้องเพลงกับเพื่อนๆใน เอ็กซ์ ไนน์ คือเพลง Be a Man นะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความหวีดเซียวจ้านนั้นเมื่อคืนนั้นถือว่าหวีดสุดจริงๆค่ะดีใจน้ำตาไหลนะคะ เมื่อเซียวจ้านนั้นได้ไปเจอนักร้องคนโปรดค่ะที่ไปร่วมงานนี้เช่นเดียวกันแต่นั่นคือสเตฟานีซุนนั่นเองนะคะเซียวจ้านดีใจถึงขนาดที่อัพรูปภาพที่ถ่ายคู่กับสเตฟานีลงใน account เว่ยป๋อของเขานะคะ แล้วก็มีรูปร้องไห้ด้วยอารมณ์ประมาณโหดีใจมากนะคะ ตื่นเต้นดีใจน้ำตาไหลอะไรแบบนี้นะคะ และสำหรับสเตฟานีซุนค่ะหรือว่าซุนเยี่ยนจือนะคะ เป็นหนึ่งในศิลปินที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของวงการเพลงป๊อปจีนค่ะ และความสามารถในด้านของการร้องเพลงของเธอนั้นการันตีได้จากรางวัลเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน Melody Award ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เธอเข้าวงการใหม่ๆนะคะ รางวัล Best New Artist ค่ะ รางวัล Best Female รางวัลศิลปินที่เป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดของคนสิงคโปร์ค่ะ เธอได้ ห้า สมัยด้วยกันนะคะ จากเวที เอ็ม ที วี Asian Awards ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะเซฟานีซุนหรือว่าซุนเยี่ยนจือนะคะ ก็ยังตระเวนกวาดรางวัลมาแล้วมากกว่า สองร้อย รางวัลในสิงคโปร์ค่ะ นอกจากสิงคโปร์แล้วยังมีจีนไต้หวันฮ่องกงและมาเลเซียด้วยนะคะซุนเยี่ยนจือหรือว่าสเตฟานีซุนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เธอเป็นชาวสิงคโปร์โดยกำเนิดนะคะและแอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่แอดอ่านชื่อเธอผิดนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ ต้องบอกเลยขอแก้ตัวเลยนะคะ ต้องถือว่าเป็นการแก้ตัวแล้วค่ะ เพราะว่าแอดเพิ่งจะเข้าจีนนะคะ ก็เลยโปรไฟล์ศิลปินอาจจะไม่เคลียร์ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แอดออกชื่อเธอในคลิปก่อนหน้านั้นค่ะว่าสเตฟานีซันจริงๆเธอชื่อสเตฟานีซุนนะคะ หรือว่าซุนเยี่ยนจือนั่นเองค่ะ และนี่คือขวัญใจของเซียวจ้านนะคะ อย่างเพลงของเธอที่เซียวจ้านชอบมากที่สุดก็คือ Dark Black นั่นเองค่ะเราก็ดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะ ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆในช่วงของวันหยุดของเขาค่ะ นอกเหนือจากจะได้กลับไปร้องเพลงที่เวทีที่มีความผูกพันอย่างสถานีเจ้อเจียงทีวีแล้วนะคะ เซียวจ้านก็ยังได้เจอนักร้องคนโปรดก็คือสเตฟานีซุนที่เวทีนี้ด้วยค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับ GuSu Land ดินแดนแห่งความรักของเรานะคะ เปิดรายการเปิดบ้านมาที่เรื่องราวของเมนกับศิลปินคนโปรดของเซียวจ้านนะคะ ซึ่งเธอเสียงเพราะมากจริงๆ แล้วก็เป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ กว่ารางวัลมากกว่า สองร้อย รางวัลทั่วโลกนะคะ เธอคือศิลปินเพลงป๊อประดับโลกค่ะสำหรับซุนเยี่ยนจือหรือว่าสเตฟานีซุนค่ะ ก่อนที่เราจะบ๊ายบายกันไปในวันนี้ก็อย่าลืมพรุ่งนี้ส่งกำลังใจให้กับทีมปรมาจารย์ลัทธิมารด้วยนะคะ และวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะ on air เป็นวันแรกค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะสำหรับซีรีส์ของด้อมเรานะคะ นั่นคือปรมาจารย์ลัทธิมารของชาวกูซูเรานั่นเองค่ะ เราก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับเวอร์อิงให้กับหลานจ้านรวมถึงทุกๆคนในปรมาจารย์ลัทธิมารกันด้วยนะคะ ขอให้ซีรีส์ด้อมเราจงเจริญจงเจริญกรุงโซลแตกกันไปข้างนึงนะคะ และก่อนที่เราจะบ๊ายบายกันไปค่ะ GuSu Land ดินแดนแห่งความรักในวันนี้นะคะเราก็มีคำคมดีๆจากเมนของเราจากเซียวจ้านมาฝากกันด้วยนะคะ ในทุกๆวันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้น แค่บอกตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองต้องทำอะไร อย่าปล่อยเวลาผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ